สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับบ้านบ้านสไตล์เบน วันนี้เราจะพาทำเมนูอีกแล้ว
<laughs>
มี
วัตถุดิบวันนี้มีอะไรบ้าง
ผัดฉ่าทะเล ก็จะมีปลาหมึกมีกุ้ง
ว้า ว นี่
สองอย่าง
อู้กุ้งตัวใหญ่
ทะเล
นี่เครื่องผัดฉ่า
ก็ มีเครื่องผัดฉ่าแล้วก็พริก
นี่คือ
ก็เหมือนเดิมโขลกพริกโขลกกระเทียม
มีอะไรบ้างอันนี้ มีแค่พริกกับกระเทียมอย่างเดียว
ใช่มีให้พริกกับกระเทียมอย่างเดียว อันเนี้ยผัดฉ่า เครื่องน้อยผัดฉ่า
หลังจากตำเรียบร้อยแล้วก็พอแค่โขลกพอหยาบๆก็จะได้เป็น พริกกระเทียมโขลกใส่สำหรับผัดเครื่องผัดฉ่า ตั้งเตาเลยจ้าเสียงแกรกเมื่อกี้มาแล้ว น้ำมันไม่ต้องเยอะมาก
ร้อนน้ำมันร้อน
ไหวไหมครับเชฟหมูเชฟหน้าแดงมาก
ร้อนมาก ในห้องครัวนี่ร้อนมาก
ร้อนจริงพอเวลาตอนเย็นอะแดดมันจะตกเข้าตรงหน้าต่างพอดีทุกคน มันก็จะแบบโอ้โหร้อนมาก ใส่เลยจ้า
จัดไปเลยจ้า
นี่ พริกกับกระเทียมนี่พอเวลาผัดกับน้ำมันนี่เป็นอะไรที่หอมมากเลยนะ
อืม
แบบ กลิ่นดีอะไรดี
พี่ไม่ใส่พริกแกงหน่อยไหม
ไม่เอาชอบผัดสดๆ
โอเค
แต่จริงๆอ่ะต้องใส่พริกแบบเยอะ
นี่ก็เยอะแล้วเหรอ
ๆ มันจะแบบถึงใจมากอ่ะ ผัดไปจนหอมเลยเนาะ
ผัดให้กระเทียมหอมก่อนสุกก่อนพริกสุกก่อน มันจะเผ็ดไหมเนาะแฟน
ก็นั่นสิ
มันพริกมันมีแค่นี้นะ
อ้าวเหรอ
เอาละใส่
ปลาหมึกของเรา ว้าวกุ้งตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย กุ้งนี่โล260เนาะ
ใช่
ชอบหัวกุ้งแบบส้มๆแบบนี้มากเลย มันฟินดิ เชฟคลุกเคล้าครับเชฟ โอ๊ยโอ้โห
อุ้ยโทษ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  คลุกแรงไปหน่อย
อร่อยจนกระเด็นไม่ไหวเลยค่ะ
ใส่ ซอสฝาเขียว
ฝาเขียว
ใส่นี่หน่อยนึงจะหมดแล้ว
ชา ทาคูเติมเอาเอง โชยุของญี่ปุ่น แล้วก็ผงปรุงรสรสหมู
โอ้หอม หอม หิวเลย
แล้วก็ น้ำตาล ตัดหน่อย
หอมบ่
หอม เราต้องใส่ซอสหอยนะ
ใส่เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวคนแป๊บนึงเดี๋ยวมันไหม้
มันสดเนาะ
สด
สดมากเลยอะ
ของทะเลสดมากนี่ไม่ได้อยู่ทะเลนะเนี่ย
ใช่
ของทะเลแม่สด
อันนี้ซื้อรถกับข้าวนะ
ใช่ ปรุงตามความชอบของแต่ละคนนะครับแต่ละคนมันจะชอบไม่เหมือนกันนะ
อันนี้ก็ใส่ไม่กี่อย่างเอง
เดี๋ยวผัดให้มัน
คืออยู่ตรงใกล้กระทะ เป็นธรรมดาทุกคน เขาบอกว่าถ้ายิ่งฉุนน่ะ <coughs> จะยิ่งอร่อย <coughs> อันนี้คือคนถ่ายคือกั้นสุดเลยนะ ไม่อยากให้แบบฮัตชิวเขาก็
อุ๊ย
ขออนุญาตให้ดูใกล้ๆทุกคนจ๋า โอ้ว่ะ
ของทะเลเน้นๆ
อันนี้ ใช้เป็นกุ้งขาวแล้วก็เป็นปลาหมึกกล้วย
ขาว ไซส์ใหญ่
ใหญ่นะ โลละ260ก็ถือว่าโอเคอ่ะ อ๋อไม่ใช่210 290
เก้าเหรอ
ใช่ แต่ปลาหมึกโล260เราไม่ได้เอามาครบโลเราเอามาหน่อยนึง
อ่ะต่อไปใส่ กระชาย
กระชายหอมมาก ชอบมาก เครื่องผัดฉ่าถ้าใส่กระชายนี่คือแบบ the best เลยอะ
แล้วก็ ไข่กบเหรออ๋อไม่ใช่พริกไทย นึกว่าไข่กบ มีคนบอกว่าเป็นไข่กบ
ใช่ มีบางคนแบบคิดว่าเหมือนไข่กบมาก
อันนี้เราไม่ได้ใส่พริกแกงนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นพริกสด
โอ้แต่น้ำข้นมากเลย
น้ำจากมันกุ้งออกชัวร์ๆเลยอ่ะ
เออเพราะว่าพี่เอาหัวใส่ด้วยไง
ใช่
พี่แกะหัวไปใส่ด้วย
นี่ให้ทุกคนดูใกล้ๆ คือแบบ น่ากิน บอกเลยว่า
ขอชิมน้ำหน่อย
เป็นไงบ้าง ลองชิมก่อนสิ น้ำข้น
อืม
เลิศ เดี๋ยวแป๊บนึง
สุดยอด
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
เชฟ
อร่อยจริง
โอ้โห
ไม่ได้อิงนิยายนะอร่อยมากเลย
แต่มันน่ากินจริงทุกคน
โอ้อร่อยมากอร่อยจริง
เชฟรังสรรค์
โอ้ทำอะไรก็อร่อยหมดแล้ว
เชฟบอกว่าทำอะไรก็อร่อย
FC ท่านไหนอยากชิมมาหาผมได้นะครับที่ลำลูกกาคลอง12
งั้นแน่บอกพิกัดแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวผมทำให้กินจริงๆ
นี่
รอแป๊บเดี๋ยวสักครู่
รอให้แบบ
ผักสลดหนึ่ง
ใช่ ใครอยากได้เมนูไหนอะไรเงี้ยคอมเมนต์ได้นะทุกคน มันแบบอยากลองทำให้ทำเมนูเนี้ยลองคอมเมนต์กันได้เลยเดี๋ยวเราจัดให้ ใช่ไหมคะเชฟ
ใช่
ดูจ้าเชฟดีแดงไม่ไหวแล้วอ่ะ
โอ้แต่อร่อยโอ้โหกับข้าวก็ดีกับแก้มก็เลิศ
นั่นแน่
มันเย็นแล้วเนาะ ข้าวก็ดีกับแก้มก็เลิศ
เริ่มได้แล้ว
อร่อยจริงนะทรายชิมดูดิหนูชิมดูดิทรายหนูลองชิมดูมันอร่อยนะ
มาลองชิมหน่อย เข้าที่เข้าทางแล้วอะ
อืมปรุงไปเรื่อย
<laughs> รสชาติดีมากอะ
ปรุงไปเรื่อย เฮ้ยแต่มันกุ้งมันออกดูดิ น้ำแบบข้นมากเลยอ่ะ
อันนี้ชิมน้ำนะดูน่าชิม
อืม โอ้โห กระชายออก
ใช่
อืม
กระชายเวลาผัดฉาทุกคน
โอ้โหอร่อยจริงว่ะ
<laughs> น่าอร่อยเป็นงี้นะ
อร่อยมากจริงๆไม่ได้โม้นะนี่
ไปหาทำทุกคน
ไม่ได้โม้
ไม่ได้โม่ น่าจะได้ที่แล้วแหละเนาะ
เออกระชายมันออกแล้วไง
ใช่
น้ำมันเปลี่ยนไปเลยเนาะ
ใช่ใช่รสชาติคือแบบหนัวอะพูดง่ายๆเลย
โอ้ข้าวสวย
นี่เมื่อกี้เราใส่อูมามิไหม
ไม่ได้ใส่
เราใส่แค่ผงปรุงรสรสหมูแค่นั้นเองนะทุกคน
ใช่ ผัดเบนไม่ค่อยใส่อูมามิเท่าไหร่
ใช่ โอ้สวย
อ่า ข้าวเหนียวร้อนๆเออข้าวเหนียวว่าข้าวสวยร้อนๆโอ้โหราดข้าว
ใช่ ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันบนโต๊ะอาหารทุกคนจ๋า
อ่ะเราจะมาชิมกันนะครับ
โอ้ทำไมมีเมนูเพิ่มมาเยอะเลยอ่ะ
อืมมันก็ต้องมีหลายๆอย่างบ้างนะ
นี่
โอ้เดี๋ยวกันไข่กบมันติดมาไข่กบไม่ชอบมาก
ทำไมเอากุ้งตัวตัวสิเอาหัวกันเหรออ๋อโอเคหัวก็โอเค
โอ้คอหัว ชอบกินหัว ชิมก่อน อืม สุดยอดจริง
แต่อร่อยจริง ใส่ชิมไปแล้วอร่อยจริงทุกคน อ่ะทุกคนแบบเอ๊ะทำเมนูเดียวทำไมมีเพิ่มมานา
อืมโคตรอร่อย
ไม่ต้องสงสัย เราได้ปลาเค็มปลาสลิดมาจากไหนนะตอนนั้นไปนครนายกเนาะก็เลยเอามานั่นแล้วก็ไข่เจียวแบบ
ใช่ เมนูว่า
ทูโทนมีเหลืองมีดำแซมๆกันไป เพิ่มความอร่อย
เออ เพราะว่า
เพราะว่าอะไร
กับข้าวอย่างเดียวมันก็เนาะก็ต้องกินหลายๆอย่างเลย
ใช่ ไม่ต้องกินหลายอย่างมาได้แบบหลากหลายด้วยไม่หรอกเราทำกับข้าวเผื่อน้องชายพี่เบนด้วยน้องชายพี่เบนอยู่ด้วยไงก็เลย
อืม
ต้องทำแบบหลายๆอย่าง
อืมอร่อย
มา
อืม ปลาดุกอร่อยมากเลย
ไหน
อืม
บีเนื้อให้ดูหน่อยสิ
ตัวเล็กๆตัวเล็กๆอืม
สีสวยไหมโอ้แต่มันพอทอดเล็กๆแล้วมันกรอบอร่อยมากนะ
อืม
กลายเป็นคนที่ชอบกินปลาดุกมากคน
อร่อยอร่อย
รสชาติแบบดี
นี่ปลาสลิด
ตอนนี้ขอดูเนื้อหน่อยสวยไหมโอ้มีไข่ด้วย
ไม่รู้บางบ่อเปล่า อืม อืม
มีไข่ด้วยตอนนั้นซื้อมาโลไม่แพงนะทุกคน
อุ้ยร้อน
โอ
โอ้เดี๋ย้ว
ดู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 ทุกคน ใช้ได้ใช้ได้ แต่ว่า signature ของเราวันนี้ดูกุ้งตัวใหญ่ เน้น
อร่อยจริงว่ะน้องผัดชาเนาะ
กินเมื่อไหร่ก็อร่อย เป็นอีกแล้วเป็นเมนูที่ถามว่าง่ายไหม มันก็ง่ายทุกคนเครื่องไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะเลย แล้วแบบกินกับข้าวสวยแล้วร้อนนะ ต้องเป็นข้าวหอมมะลิด้วยนะ ไม่ใช่ข้าวแข็งๆนะ ถ้าข้าวแข็งมันจะอีก feel เลยเนาะ
อ่ะ มากล้องตามมา
กล้องตามนะคะ คือมาฟินแท้เนาะ
อร่อย มาก
อร่อยอร่อยรสชาติดี
ปลาสลิดเลย
ปลาสลิดหน่อย ราดน้ำแกงนี่ลงไปหน่อย ราดน้ำแกงนี่ไปหน่อยให้มันชุ่มๆมันแหละ
เรากินกันสองคนสามคนแล้วไม่ใช้ช้อนกลาง
ใช่ มากินกันด้วยกันไม่เป็นไร แต่กินถ้ามีคนอื่นร่วมด้วยอะไรเงี้ยก็ใช้ช้อนกลางดีกว่าเนาะแต่ที่เรากินกันเอง ไข่ทูโทนก็ยังอร่อยเหมือนเดิม
อร่อยนะเห็นแบบนี้อร่อยไข่
<laughs> ก็แค่เหลืองกับน้ำตาลทุกคนเหลืองกับน้ำตาลคู่กันนะรู้ไหม มันเป็นสีที่แบบสวยลองไปทำนะไข่ทูโทน มันน่ากินเนาะพอแบบ คืออร่อยบอ
อร่อย
ก้างคุณกินด้วยเหรอคะคุณเบน
มาก
<laughs> ตกกระจายคุณกินก้างด้วยอ๋อคุณกินด้วย
เก็บไปทิ้งไง ปลาสลิด อร่อย
อย่างเนาะมีใครบีบแต่เรียกสัตว์หรือเปล่าอ๋อไม่มีไม่มี หลอกก้างพร้อม
โอเคครับ บ้านบ้านสไตล์น้องเบนก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ครั้งหน้าจะพาไปทำอะไรหรือทำเมนูไหนก็คอยติดตามดูนะครับขอบคุณนะครับ
ใช่ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ